จากความมืดสู่แสงสว่าง ลงฟาเดนหนุ่มวัย 29 ปี เริ่มต้นชีวิตในโลกแห่งสีดำในวัยแค่เพียง 12 ปีเท่านั้น ด้วยอาชญากรรมแรกที่เขาได้ก่อกรรมขึ้นมา นั่นก็คือการประทุษร้ายวัยรุ่นด้วยไม้เบสบอลจนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนเป็นเหตุให้เขาถูกพิพากษาจำคุกตอนอายุ 12 ปีเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เองเขาเริ่มทำการสักรอยบนตัวเป็นครั้งแรก เขาเข้าออกจากคุกอยู่บ่อยครั้ง จนรอยสักของเขาได้มีการสักเพิ่มขึ้นหลังจากนั้น เช่นเดียวกันทำให้สถานะของเขาเริ่มมีความสูงตามไปด้วยในบรรดากลุ่มอันธพาล เพราะว่าโลกแห่งความอันธพาลจะถูกครอบงำโดยพิธีกรรมไสยศาสตร์จีนบ่อยครั้งที่อาจทำให้เขาเองอาจถึงขั้นออกนอกรีตของศาสนา ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีความงมงายอย่างยิ่ง ก็เพราะว่ามีการควบรวมกับพิธีกรรมของความลี้ลับ ที่มีการบูชาเทพเจ้าแห่งความรุนแรงอีกด้วย ผมดื่มแอลกอฮอล์กินหมู ใช้ยาเสพติดซ้ำร้ายผมกลับสาปแช่งพระเจ้าอีกด้วย เขากล่าวด้วยความผิดหวังเสียใจอย่างยิ่ง 15 ปีที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นอันธพาลทำให้เขายิ่งมีความฮึกเหิมมากยิ่งขึ้น นอกเหนือไปจากเรื่องอาชญากรรม และความรุนแรงแล้ว เขายังได้ติดยาเสพติดโคเคนอย่างเรื้อรังอีกด้วย ซึ่งทำให้เขาหลอนมากยิ่งขึ้น จนตัวเองไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ซึ่งความเป็นจริงเขาเองเกือบจะตายแล้ว เมื่อถูกคู่อริ8คนรุมทำร้ายด้วยอาวุธมีดพร้าและไม้เบสบอล เขาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสซึ่งทุกคนเชื่อว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ยังโชคดีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพที่เลวร้าย คุณหมอบอกว่าถ้าหากช้าอีก 5 นาที ผมอาจจะเสียชีวิตได้เพราะเลือดออกรุนแรง แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่สำนึกผิด เขายังคงสวาปามกับความภาคภูมิใจของการเป็นอาชญากร ชอบก่อความรุนแรง อีกทั้งเขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นแก๊งอันธพาล มีอยู่คืนหนึ่งผมฝันว่าได้ยืนอยู่บนชายหาดและมีคลื่นยักษ์ ซึ่งในความฝันของผมนั้น ผมเชื่อว่านั่นคือการอวสานของโลก เขาถูกคลื่นพัดพาไปก่อนที่รู้สึกตัวอีกทีก็ต่อเมื่อได้ติดอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งเพียงคนเดียวเขากล่าว ความฝันครั้งนั้นได้ทำให้ความอันธพาลของเขาได้เหี่ยวเฉาลง เขาได้ขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง เป็นเวลา1 เดือน ไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอก เพราะกลัวว่าวันสิ้นโลกจะมาถึง ในที่สุดฉันก็ได้ออกจากห้อง ผมตั้งใจที่จะเข้าหาพระเจ้า และหากว่าจะต้องตายขอให้ตายในสภาพที่เป็นมุสลิมเขากล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้เขาได้ถ่ายทอดผ่านรายการทีวี อันฮิจเราะห์แปลโดยอับดุลลอฮ์วันอามัด ฟาตอนีออนไลน์ ขออัลลอฮ์เมตตาคุณฟาเดน ให้มั่นคงในศาสนาตลอด